สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้นะคะเรามาดูตู้ตู้บอนสีนะคะ รู้สึกว่า บอนสีของเราจะแน่นแล้วนะคะ แน่นตู้แล้วก็ รู้สึกว่า น้ำในตู้นี่ จะเริ่มมีกลิ่นแล้วนะคะ นี่ค่ะ มีกลิ่นนิดๆแล้วนะคะ เราต้องเปลี่ยนแล้วนะคะโอ้ดูอัปสรสวรรค์ต้นนี้ ใบใหม่นี่ก็ป้ายเยอะแล้วนะคะ ป้ายแดง เขามีกลิ่นนะคะมีกลิ่นแล้วทำยังไงดี ต้องเปลี่ยนแล้วนะคะ เอาน้ำใส่ตู้นี้ก็น่าจะได้เกือบสองเดือนแล้วมั้งคะ พอน้ำมีกลิ่นไม่ได้เลยนะคะ เราต้องเอาน้ำออก จากตู้นะคะเอาน้ำออกจากตู้แล้วก็ทำการเปลี่ยนน้ำ เดี๋ยววันหยุดนะคะ วันหยุดน่าจะเป็นพรุ่งนี้ ต้องเปลี่ยนนะนี่นะคะ ในน้ำก็จะมี ตัวนี้ก็จะเป็นแหนแดงนะคะเห็นไหมคะ แหนแดงก็จะเป็นสีเขียวเข้ม ส่วนอันเล็กๆก็จะเป็น ต้น ตอนแรกก็เข้าใจว่าใบเล็กๆก็แหนแดงแต่ไม่ใช่นะคะแหนแดงก็คือเขาจะเป็นใบเขียวๆตัวนี้ผสมกันอยู่นะคะ ต้องปล่อยน้ำออกเพราะว่า ถ้าปล่อยให้น้ำเน่าในตู้นะคะไม่เปลี่ยนนะคะเดี๋ยวบอนสีจะ ตายนะคะไม่ได้เลยนะคะต้องเปลี่ยน พรุ่งนี้วันเสาร์ต้องทำการเปลี่ยน สองเดือนนะคะบางทีถ้าน้ำไม่มีกลิ่นเราก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะคะ แต่ว่าตอนนี้พอยกดูต้นไม้รู้สึกว่ามีกลิ่นนิดๆได้เวลาเปลี่ยน ตู้นี้ ทำเองนะคะ ก็คือ เอ่อให้ ให้ ที่ร้านมาลีบอนสีเขาทำให้แล้วก็เรามาเย็บเอง การเปลี่ยนก็จะอันนี้ความคิดของตัวเองนะคะให้เขา ให้เขาทำให้แล้วเรามาเย็บเองด้านข้างก็จะไม่มีอิฐบล็อกอะไรกั้นนะคะจะเป็น เห็นไหมคะเข็มกัด ก็คือเราจะเย็บรอบตู้ พลาสติก เย็บรอบตู้ส่วนแผ่นนี้แผ่นนี้เราจะใช้รองนะคะ เราจะใช้รอง พอเวลาจะเปลี่ยนน้ำแล้วก็แกะเข็มกัดออกเห็นไหมคะ แกะเข็มกัดออกแล้วก็ ยกขึ้นน้ำก็จะออกไปหมดแต่ทีนี้การเปลี่ยนต้อง ยกบอนสีออกให้หมดแล้วก็ เราก็จะตัก แหนแดงไว้ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วเราค่อย แกะเข็มกัดแล้วก็ยกตู้ออกน้ำก็จะไหลออกหมดเนาะ ทีนี้ก็จะมาล้าง พลาสติกปูพื้น แล้วก็ เอาน้ำใส่ใหม่เอาแหนใส่ใหม่ก็จะวางได้เหมือนเดิมเดี๋ยววันเสาร์ ค่อยมาดูการเปลี่ยนน้ำกันเนาะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ถ่ายให้ชมเพียง คร่าวๆก่อนนะคะ อ้าวเดี๋ยวให้ดูอีกต้นหนึ่งนะคะนี่ถ่ายเพิ่งถ่ายไปวันก่อนนะคะ แทงหลอดออกมาแล้ว ธาตุบางแก้วโตไวมากนะคะนี่เห็นไหมคะ หลอดใหม่ เพิ่งได้มาเอง ได้มาปุ๊บเอามาตั้ง แทงหลอดอีกแล้ว สวยมาก ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ